สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ นัดลูกหมากยนต์หรือนัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้จะมารีวิวให้ดู ตัวยกนะครับ ตัวยกของรถฟอร์ดเรนเจอร์คันนี้นะฮะ ฟอร์ดตัวเตี้ยยกเป็นตัวสูงนะ อันนี้เป็นการดัดแปลงนะครับไม่ได้ทำขาย ทำให้ดูเฉยๆนะฮะ พอดีเป็นงานแก้ไขให้กับ ลูกค้านะครับไปทำมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับแต่เราก็ทำไป2 ครั้งแล้วนะฮะก็มันก็ยังหักอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าตัวยกลูกหมากตัวยก คอม้านะฮะ ตัวเสริมยกคอม้า นี่เป็นการดัดแปลงขึ้นของช่างเต้ยนะฮะ ไม่ได้ทำขายครับ แต่ทำแก้ไขให้ลูกค้า เผื่อทีมช่างคนไหน อยากจะลองไปทำดูเพื่อเป็นงานแก้ไขนะฮะ ลูกหมากใช้เป็นลูกหมากบน D-Max นะครับ ลูกหมากปีกนกบน D-Max นะครับ ตัวล่างก็จะเป็นปีกนกของ D-Max นะครับแต่ตัวล่างไม่มีปัญหานะครับ แต่ตัวบนชอบมีปัญหาบ่อยเพราะว่า เราใช้คอม้าตัวเดิม นะครับ พอคอม้าตัวเดิมทีนี้แกนมันเล็กเกินไปนะครับ พอแกนลูกหมากมันเล็กเกินไปมันก็เลยทำให้หักบ่อยนะฮะ ลูกค้าไปใช้หักแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วมาหาที่เราเนี่ยก็หักไปครั้งหนึ่งก็เลย จะแปลงเป็นตัวใหม่นะครับ เดิมทีแปลงไปแล้วใช้ได้ปีหนึ่งนะฮะทำไปแล้วใช้ได้ปีหนึ่ง ก็กลับมาก็หักนะฮะ สาเหตุที่กลับมาก็คือไอ้ตัวยกตัวนี้มันหักนะครับ นี่นะครับ เตี้ยนะครับรถคันนี้ยกขึ้นประมาณ 7-8 นิ้วนะฮะ แหนบจากอยู่ข้างล่างเอายกขึ้นมาบนเสื้อเพลาเลยนะครับ ยกแหนบขึ้นมาไว้บนเสื้อเพลานะครับ จริงๆลูกค้าไปแยกแปลงมาจากที่อื่นนะครับไม่ได้แปลงที่นี่นะ แปลงมาจากที่อื่นแต่ทีนี้ เขายกมาแล้วมันขี่ไม่ได้มันใช้ไม่ได้นะครับ ลูกค้าก็เลยมาหา ก็เลยบอกให้แก้ไขให้หน่อยก็แก้ไขไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูงานแก้ไข เคยลง YouTube ไปแล้วนะครับ คลิปหนึ่งนะฮะ ลง YouTube ไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ทีนี้มัน ลูกค้าไปใช้ปีหนึ่งก็กลับมาอีกนะ นี่นะครับ ฟอร์ดเรนเจอร์ ตัวเตี้ย ยกสูงข้ามรุ่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับณัฐยนตกิจอุดรธานีหรือณัฐลูกหมากยนต์นะครับช่อง YouTube ครับผม มาดูกันต่อนะครับสำหรับตัวยกนะครับ ตัวยกคอม้าสำหรับรถยกสูงนะครับ ตัวนี้แปลงใส่กับ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับ ตัวเดิมจะเป็นตัวนี้นะ <laughs> ตัวเดิมจะเป็นตัวนี้ ที่อื่นไม่หักนะครับจะมาหักตรงแกนนี้นะแกนที่สวม ตัวนี้จะหักก่อนนะครับ เพราะมันแกนมันเล็กแล้วความแข็งแรงมันไม่ได้นะ สาเหตุที่ต้องทำตัวนี้เล็กนะครับ ก็คือมันบังคับนะครับ บังคับใส่กับตัวรู taper คอม้าตัวนี้นะ ตัว taper คอม้าตัวนี้มันบังคับนะ จะต้องบังคับให้ เข้ากับรูเดิมนะครับ เพราะว่าไม่อยากแปลงคอม้าคอม้า ไม่สมควรแปลงนะครับ แปลงคอม้ากลัวมันหัก ถ้าแปลงก็คือต้องเชื่อมต่อใหม่มันหักนะครับ มีสิทธิ์หักได้ไวก็เลยไม่แปลงก็เลยเป็นใช้เป็นตัวคอม้าเดิมนะครับ ทีนี้ไอตัวคอม้า ถ้าเป็นรถยกสูงคอม้าตัวนี้จะสูงนะ ตัวนี้ก็จะสูงขึ้นมานะครับถ้าเป็นตัวยกสูงนะครับ แต่ทีนี้บังเอิญลูกค้ามีรถรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ เขาอยากให้มันยกสูง นะครับ อยากจะทำให้มันสูง นะครับ ดูไปทำมาแล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมแปลงใหม่แล้วนะครับ เดิมทีมันใช้ไม่ได้นะครับ แปลงใหม่ใส่ปีกนกเข้าใหม่นะแปลงปีกนกใหม่แล้วนะครับ แปลงหู จับระยะหูตัวนี้ใหม่เลยนะครับจับระดับน้ำใหม่เลยนะ หูไอ้ปีกนกตัวนี้นะ ปีกนกก็ขึ้นรูปใหม่ทำเป็นตัวใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ปีกนกตัวล่างไม่ต้องพูดถึง เอาของ D-Max มาใส่นะ แพหน้าตัวนี้ตัดทิ้งหมดนะครับอย่างที่ผมเคยบอกเคยรีวิวในอีกคลิปหนึ่งนะ แพหน้า ตัวนี้ตัดทิ้งหมดนะครับแล้วก็แปลงขึ้นมาใหม่ ตัวนี้คือตัวแปลงขึ้นมาใหม่นะครับตัวแพนี่ ทั้งแพเลยนะ มาทางถึงตรงนี้นะ มาถึงฝั่งนี้ ขึ้นมานี่นะครับแปลงใหม่หมดนะครับ แปลงใหม่หมดทั้งเซตเลยนะ เหลือไว้เฉพาะตรงคัสซีเนี่ย เหลือไว้เฉพาะตรงคัสซีนะ คือเขาแปลงมาแล้วมันใช้ไม่ได้มันขี่ไม่ได้นะครับ ขี่แล้วมันร่อนมันสายเพราะว่าศูนย์มันไม่ได้ระดับน้ำมันไม่ได้นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวที่แปลงขึ้นมาใหม่แทนตัวเมื่อกี้นะ แปลงแทนขึ้นมาตัวนี้นะ แปลงแทนตัวนี้ขึ้นมาก็คือตัวนี้นะครับ ช่างเต้ยแปลงใหม่ นะครับ ก็คือใช้ไอ้ ใช้เหล็กฉากนะครับใช้เหล็กฉากอย่างหนานะครับ หนากี่มิลผมไม่แน่ใจผมยังไม่ได้วัดนะครับน่าจะประมาณสัก10 มิลได้นะ ตัวนี้จำได้แต่ราคานะครับไปซื้อมา 1,400 บาทเมื่อ หลายเดือนแล้วนะครับเหล็กขึ้นแล้วตอนนี้ <laughs> น่าจะประมาณ 1,500 ได้นะครับเส้นหนึ่ง เป็นเหล็กฉากนะครับมาตัดเป็นกล่องนะครับ ตัดเป็นกล่องสลับกันนะครับ ใช้ไป2ตัวนะครับตัดเท่ากันใน2ตัว แล้วก็ตัดเสี้ยมเข้ากันหากันนะ ก็คือตัดเสี้ยมเข้ามาเชื่อมเข้าหากันนะครับ ให้มันเป็น คือให้ระดับของแกนมันได้ระดับกันนะ จับระดับนะครับ ทีนี้แกนตัวนี้นะครับ แปลงเป็นแกนของลูกหมากมาใส่นะครับเพื่อที่จะให้มันเข้ากับ taper ตัวนี้นะ นี่คือตัว taper เดิมนะครับ ตัว taper เดิมแล้วก็เราก็ทำแกนขึ้นมาใหม่ ทำแกนขึ้นมาเพื่อให้มันเข้ากับตรงนี้แล้วก็เสียมตรงนี้เอาไว้นะครับ นี่นะครับ ล็อกสองข้างไว้ไม่ให้มันหมุนนะ ล็อกสองข้างเอาไว้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใส่ลูกหมากบนนะครับ นี่ครับ ใส่ลูกหมากปีกนกบนเข้าไปนะ ใส่ลูกหมากปีกนกบนเข้าไปแล้วก็มายึดกับปีกนกตัวนี้นะ นี่นะครับมายึดกับปีกนกตัวนี้นะ นี่นะ ตัวนี้แปลงขึ้นมาสำหรับรถคันนี้โดยเฉพาะนะครับ ไม่มีขายนะครับไม่ได้ทำขายด้วย <laughs> ไม่ได้ทำขายด้วยนะฮะ แปลงสำหรับรถคันนี้โดยตรง หรือถ้าไม่แปลงไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะว่า ลูกค้าเขาไปทำมามันเสียแล้วนะครับพูดง่ายๆว่ามันเอาคืนไม่ได้แล้ว มันถอยหลังไม่ได้มีแต่เดินหน้าอย่างเดียวเลยตอนนี้ ต้องเดินหน้าแปลงอย่างเดียวเลยตอนนี้ แปลงเพื่อให้มันขี่ได้ จริงๆของเดิม ตัวนี้ก็ขี่ได้นะก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่แต่มันไม่ทนนะครับพอลูกค้าไปใช้ไปสักพักหนึ่งตัวนี้มันหัก ตัวแกนตัวนี้มันหักนะครับ ก็เลยต้องแปลงตัวใหม่ใส่ให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ แกนตัวนี้ ก็ทำที่ล็อกเอาไว้นะอย่างที่บอกนะ นี่นะครับทำที่ล็อกเอาไว้กันหมุนนะ พอเราใส่ตัวนี้เสียบลงมาแล้วขันน็อตแล้วนะครับ ขันน็อตแล้วแล้วก็ ให้ตัวนี้มันล็อกเอาไว้นะครับให้ขอบสองข้างนี้มันล็อกเอาไว้ กันหมุน แต่แกนใช้แกนลูกหมากนะครับ ใช้แกนลูกหมาก อย่างดีก็เลย น่าจะทนขึ้นนะครับ โอเคเที่ยวนี้จอดหลายวันหน่อยนะครับเพราะว่า มัน คิดยากหน่อยนึงเพราะว่า ถ้าแปลงตัวนี้มันจะคิดยากนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะ ก็เลย จอดหลายวันหน่อย ลูกค้าก็ไม่รีบใช้หรอกครับเพราะว่าเอากลับไปก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็เลยตกลง <laughs> จอดได้ อันนี้ทำเป็นเหล็กกล่องใส่นะ ทำเป็นเหล็กกล่องใส่ก็เลยเป็นรูปแบบอย่างนี้นะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกครับ ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องสวยก็ได้ขอให้มันขี่ได้นะ <laughs> เราไม่ใช่มืออาชีพที่จะต้องทำให้มันหรูหราให้มันสวยงามขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่งานฟอสนะครับงานแปลง งานเชื่อมเท่านั้นเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ จากเดิมขับได้ประมาณ 30-40 นะครับพอเราแปลงไปก็วิ่งได้เป็นร้อยอยู่นะ วิ่งได้เป็นร้อยถ้าล้อใหญ่ขนาดนี้ก็ถ้าเทียบกับคันอื่นก็ประมาณ120นะครับ120 130นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับใช้ได้อยู่ อันนี้ด้านซ้ายนะครับมาดูด้านขวานะครับ ด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ ด้านขวาปีกนกจะเนียนหน่อยนะ ปีกนกสวยงามสวยงาม ครับ แปลงใหม่หมดนะครับ ลูกหมาก ขาไก่ ขาไก่นี่ก็ต้องทำใหม่นะ ขาไก่ทำเฉพาะของเขาขึ้นมาเลยครับ ไอ้ที่นี่ที่ทำได้เพราะว่าที่ผมทำได้เพราะว่าที่นี่มันเป็นโรงงานลูกหมากนะครับ ลูกหมากจะมารูปแบบไหนเราทำได้หมดนะครับเราแปลงได้หมดนะ ก็เลยค่อนข้างจะไม่ค่อยซีเรียสกับงานตรงลูกหมากเท่าไหร่นะ จะมาซีเรียสก็ตรงลูกตัวยกนี่แหละฮะ ตัวยกเดิมทีเขาไม่ได้ใส่มานะ ที่เขาแปลงมาเขาไม่ได้ใส่มาเลยนะครับ ตัวยกตัวนี้ เรามาแปลงขึ้น แปลงใส่ให้มันสูงขึ้นเพราะว่าปีกนกมันจะได้ตรงนะ center ของปีกนกมันจะต้องตรงนะครับต้องตั้งตรงอย่างนี้นะ เวลาเราใส่ล้อใส่อะไรเข้าไปแล้วนะครับใส่คอม้าใส่อะไรเข้าไปแล้วนะครับ มันจะต้องอยู่ในระดับตรงนะ แต่ที่เขาใส่มาก็คือมันหุบลงมาตรงนี้นะ มันจะหุบลงมาตรงนี้พอเวลาเราวิ่งมันจะโค้งนะ ล้อมันก็จะ หุบเข้าหุบออกได้เวลามันลงหลุมนะ มันก็เลยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ พอเรามาแปลงตัวยกใส่ มันขี่ดีนะฮะมันขี่ได้ขี่ดีเลยล่ะเพราะว่ามันไม่ร่อน เวลาลงหลุมลงอะไรมันไม่ปัดนะไม่ปัดไม่ส่ายไม่อะไร โอเคนี่คือ แปลงรอบที่สอง นะครับ รอบที่สองรอบที่สามแล้วล่ะ ตั้งแต่แปลง รถคันนี้แปลงมาเยอะแล้วนะแปลง หลายรอบแล้วนะครับ ด้านหลังไม่ต้องพูดถึงนะครับด้านหลังโอเคอยู่นะครับ ยกแหนบขึ้น เดี๋ยวมาดูด้านหลังหน่อยนะ ด้านหลังเดิมทีแหนบมันจะอยู่ข้างล่างนะครับตัวนี้รุ่นนี้ เดิมทีแหนบจะอยู่ข้างล่างนะครับนี่ อยู่ด้านใต้เลยนะครับ ใต้ของเสื้อเพลานะครับ แต่ทีนี้พอเขามาแปลงใหม่เขายกขึ้นมาข้างบนนะครับ พอยกขึ้นมาข้างบนมันก็เลยสูงขึ้นน่าจะประมาณสัก7 นิ้วอะฮะ7-8 นิ้วอะครับประมาณนี้แหละ พอสังเกตจากข้างหน้านะครับสังเกตจากข้างหน้าผมยกขึ้นมาประมาณ7 นิ้ว 7-8 นิ้วอะครับ ประมาณ 7-8 นิ้วนะครับด้านหน้านะครับ ยกหมดแล้วครับนี่เขายกมา ใส่ตัวเสริมยกมานี่นะครับ ยกมา ยกขึ้นมาสังเกตจากตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้ายกตัวนี้ขึ้นมา4 นิ้ว เท่ากับตัวอื่น มันต้องทดขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะถ้า4ตัวนั้น4 นิ้วตัวนี้ต้องเป็น8 นิ้วนะ เพราะว่าตัวนี้ เดิมทีถ้าไม่ยกก็ได้นะครับถ้ายกประมาณสัก3 นิ้ว4 นิ้วอย่างเงี้ย คือตัวนี้ไม่ต้องยกก็ได้นะแต่ทีนี้ พอมันยกไม่พ้นก็ต้องยกตัวนี้ขึ้นอีกยกขึ้นตัวนี้ขึ้น4 นิ้วปั๊บตัวนี้ต้องยกขึ้นด้วยนะยกหมดนะครับ ยกทั้งแพรพูดง่ายๆยกทั้งเซตเลยทั้งล่างนะครับ โอเคตอนนี้ กำลังรอลูกหมากมาใส่อยู่นะ ทำลูกหมากอยู่ ลูกหมากปีกนกบนนะครับ เดี๋ยวใส่ลูกหมากเสร็จแล้วก็วิ่งลองได้เลยนะครับจริงๆวันนี้ ผมไม่ได้รีวิวตั้งแต่ทีแรกนะครับรถคันนี้นะก็มารีวิวเอาตอนที่ทำตัวยกเสร็จเลยนะ อยากให้ดูเฉพาะตัวนี้แหละฮะ <laughs> ว่าตัวนี้งานแปลงยกคอม้านะฮะ งานแปลง ไม่ได้ทำขายนะครับทำแปลงให้เขานะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาดู ตอน ใส่ลูกหมากแล้วใส่ล้อแล้วนะครับจะวิ่งยังไงนะครับ นี่นะครับลูกหมากทำออกมาแล้ว ลูกหมากทำออกมาแล้วนะครับลูกหมากปีกนกบน พิเศษกว่าตัวอื่นก็คือรูใหญ่นะครับรูนี้จะทำเป็นรูใหญ่นะ ทำเป็นรูใหญ่ขึ้นรูน็อตใหญ่ขึ้นนะครับน็อตยึด แสดงกับเนตหนักเลยนะ ใส่เรียบร้อยนะครับลูกหมากปีกนกบน เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยสำหรับลูกหมากปีกนกบนด้านขวานะครับ มาถึงด้านซ้ายนะครับ เอาเลย มาถึงใส่ปีกนกด้านซ้าย เป็นตะลุดเลย ค่อยๆขันมาเป็นตา ลุงยานตัวไหนมันหลุดไหมที่เฮ็ดยากเลย ด้านซ้ายใส่ล้อแล้วนะครับ ที่ดูเอียงๆอย่างนี้นะที่ดูระดับน้ำไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องลง เอาลงพื้นดูก่อนนะครับ ตั้งล้อตั้งศูนย์ตั้งอะไรดีๆก่อนนะ จะได้ดูระดับน้ำ เดี๋ยวเอาลงพื้นดูนะครับแล้วก็โยกโยก ให้ล้อมันเอียงเข้าที่ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตั้งระดับน้ำอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวโยกตั้งศูนย์ตั้งล้อดีๆก่อนนะครับ ทดสอบนะครับทดสอบก่อน คือวะป่านนี้ไหม คือวะป่านนี้ไหม เบรกบ่เป๊ะเลยวะ หน้าฮุบหน่อยหนึ่งตัวฟังใส่ เวลาเบรกหน้าฮุบหน่อยหนึ่ง ยังอ่ะ ยังเหรอ โอเค ยังไหนแอด โอเคเดี๋ยวมาวัดแล้วล้อกันนะครับ นี่นะ ระดับน้ำตรง ได้แล้วนะครับ หน้ายางได้แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยววิ่งลองนะฮะ เดี๋ยววิ่งลองถนนใหญ่ดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะฮะ วิ่งลองนะครับวิ่งลองถนนใหญ่ดูนะครับว่า จะนิ่งไหมนะครับจะนิ่งได้วิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะ น่าจะโอเคอยู่นะครับ ดูระดับทรงล้อแล้วนะครับ ดูระดับล้อระดับน้ำแล้วนะครับ น่าจะโอเคอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือสำคัญก็คือล้อไม่เบียดนะครับ ลูกหมากปีกนกบนไม่เบียดล้อนะ ห่างออกมาแล้วนะครับ แก้ไขได้ดีพอสมควรนะครับโอเค เรียบร้อยแล้วครับทดสอบเรียบร้อยแล้ว วิ่งด้วยความเร็ว100ได้นะครับ ทาง ลาดยางนิ่งๆทางเรียบๆนะครับไม่มีคลื่นไม่มีหลุมอะไรเยอะนะครับใช้ได้เลยนะครับวิ่งเป็นร้อยได้เลย นะครับ โอเคเข้าสู่สภาพเดิมเรียบร้อยครับ ส่งงานครับส่งงาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การแก้ไขตัวยกคอม้า ยกคอม้ายกสูงนะครับสำหรับ ฟอร์ดเรนเจอร์ คันนี้นะฮะ ตั้งศูนย์ตั้งล้อเรียบร้อยตั้งพวงมาลัยตรงแล้วนะฮะ ทุกอย่างได้หมดแล้วนะครับ โอเคครับเรียบร้อยส่งงาน ส่งลูกค้า ขอบคุณมากครับที่ใช้บริการณัฐยนตกิจอุดรธานี ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ